ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับเครื่องจักรกลหนักที่ไม่ธรรมดา เพราะนี่คือ Raakhshas เก้าร้อย Bulldozer สองพันยี่สิบห้า รถแทรกเตอร์สีเงินเงางามสุดไฮเทค ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานระดับมืออาชีพ พร้อมดีไซน์ล้ำอนาคตที่สะกดทุกสายตา ทันทีที่คุณเห็นเจ้า Raakhshas เก้าร้อย สิ่งแรกที่จะสะดุดตาคือตัวถังสีเงินเมทัลลิกเงาวับที่สะท้อนแสงไฟจากโชว์รูมได้อย่างน่าทึ่ง ตัวรถมีลักษณะบึกบึนโครงสร้างแข็งแรงเส้นสายการออกแบบดุดันผสมผสานความล้ำสมัยเข้ากับความทรงพลังได้อย่างลงตัว ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจหลักของเครื่องนี้ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบทรงพลัง ที่พร้อมรับมือกับทุกภารกิจหนักหน่วง ไม่ว่าจะเป็นการปรับพื้นที่เคลียร์พื้นที่ก่อสร้างหรือบดอัดพื้นผิวขรุขระระบบไฮดรอลิกอัจฉริยะและใบมีดขนาดใหญ่ถูกออกแบบมาให้ควบคุมได้อย่างแม่นยำ ตอบสนองทุกการใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยม ห้องโดยสารของ Raakhshas เก้าร้อย ไม่ใช่แค่ห้องคนขับธรรมดาแต่มันคือคอกพิทแห่งอนาคตด้วยหน้าจอควบคุมแบบสัมผัสระบบนำทาง จี พี เอส กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบ เอ ไอ ที่ช่วยตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบตัวผู้ขับขี่อย่างแม่นยำ และที่น่าทึ่งคือเบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบตัดเสียงรบกวนที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนักบินของยานอวกาศ โชว์รูมที่จัดแสดง Raakhshas เก้าร้อย ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันถูกตกแต่งอย่างหรูหราทันสมัยพื้นกระเบื้องขาวเงาผนังกระจกใสและแสงไฟเลดที่เน้นความโดดเด่นของตัวรถได้อย่างมีระดับ มุมมองทุกด้านของตัวรถถูกออกแบบมาเพื่อแสดงถึงพลัง อำนาจและเทคโนโลยีล้ำอนาคต Raakhshas เก้าร้อย ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสำหรับงานก่อสร้าง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความล้ำหน้า ความหรูหราและการควบคุมที่เหนือระดับเหมาะสำหรับทั้งผู้รับเหมาระดับโปร และนักสะสมเครื่องจักรกลสายหรู ที่ต้องการความโดดเด่นและประสิทธิภาพในหนึ่งเดียว ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review ของเราแล้วพบกันใหม่กับยานยนต์สุดล้ำคันต่อไป สวัสดีครับ